สังเกตอารมณ์ความรู้สึก เราจะภาวนา แบบไหนก็ได้นะครับลองเอาสักแบบ อาจจะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ ใจมันเผลอไปจากคำภาวนาพุทโธเราก็รู้ว่ามันเผลอแล้ว มันหงุดหงิดขึ้นมาก็รู้ว่าหงุดหงิดแล้ว แล้วก็มาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มันเซ็งขึ้นมาก็รู้ว่าเซ็งมันโกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธแล้วก็มาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือญาติโยมที่ เคยภาวนา พองหนอยุบหนอ ก็สังเกตที่ท้องนะครับไม่ต้องบังคับนะครับดูท้องมัน การปฏิบัติธรรมก็คือการมาเรียนรู้กายเรียนรู้ใจตามความเป็นจริง ไม่ได้มาบังคับกายบังคับใจ ไม่ได้ให้มาฝืนความเป็นจริงท่านให้ยอมรับความเป็นจริงและอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็เข้าใจกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ แต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมแล้วมาบังคับกายบังคับใจมันบังคับมันได้ไม่นานหรอก ถ้าบังคับได้จริงๆนั้น เราคงจะบังคับได้เลยว่าต้องเป็นพระโสดาบันในวันที่หนึ่งของการปฏิบัติให้ได้ ถ้าบังคับได้ก็วันที่สองต้องเป็นพระสกิทาคามีให้ได้ ถ้าบังคับได้วันที่สามก็ต้องเป็นอนาคามีวันที่สี่ต้องเป็นอรหันต์ให้ได้นะครับตัดกิเลสได้ที่เราบังคับมันไม่ได้ แต่เรา ที่จะศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจและอยู่กับเขาให้ได้ หรือ ภาวนา ในสังเกตลมหายใจเข้าหายใจออกนะครับก็ดูลมหายใจ แต่บางครั้งมัน ยาวบ้างมันสั้นบ้างมันหยาบบ้างมันละเอียดบ้าง สังเกตได้บ้าง สังเกตไม่บ้างเราก็ สังเกตลมหายใจ นะครับมันเผลอไปก็รู้ แค่รู้อย่างเดียวไม่ต้องไป อะไรมันมากมายนะครับแค่รู้ว่ามันเผลอไปแล้วแล้วก็มาอยู่ที่อารมณ์ปัจจุบัน มาอยู่กับกรรมฐานที่เราเจริญอยู่ หรือ ญาติโยมบางคนบางท่านภาวนา สัมมาอรหังสัมมาอรหังนะครับในมิตรดวงแก้วอยู่ที่ศูนย์กลางกายเราสัมมาอรหังสัมมาอรหัง พอมันเผลอไปจากคำภาวนาก็รู้ออกเผลอไปแล้ว แค่รู้ว่าเผลอไปแล้วก็มาสัมมาอรหังสัมมาอรหังนะครับ ญาติโยมเคยกำหนดการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เผลอไปก็รู้แล้วก็มาอยู่ที่อารมณ์กรรมฐาน อยู่ที่บ้านเรา ใจนี้เราต้องมีที่อยู่นะครับมีบ้าน เหมือนคนที่ไม่มีบ้านนะครับ ทะเลทลายไปเรื่อยๆคำไหนนอนนั้น ใต้สะพานลอยบ้างศาลาข้างทางบ้างไป ไม่รู้จุดมุ่งหมาย ไม่รู้ว่าจะมีอุบัติเหตุหรือเกิด อันตราย หรือว่าต้องเสียทรัพย์สินหรือต้องเสียชีวิตก็ไม่รู้ ใจเราก็ต้องเหมือนกันนะครับต้องมีบ้านอยู่คือต้องมี เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆนะครับ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมใหม่ๆก็ต้องมีบ้านต้องมีคำภาวนา มีคำภาวนาพุทโธก็ได้ พองหนอยุบหนอก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ ดูลมหายใจเข้าออกก็ได้นะครับ มันเผลอไปก็รู้ เวลาเบื่อขึ้นมาดูอารมณ์ที่มันเบื่อ ดูในความรู้สึกที่มันเบื่อนะดูไปเลย อาการเบื่อมันจะหยุดเลยพอเรามีสติมันหยุดนะ เวลาเซ็งขึ้นมาก็ดูอารมณ์ที่มันเซ็งขึ้นมา ห้ามไม่ได้หรอก เรายังมีกิเลสห้ามกิเลสไม่ได้หรอก แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจ กับเขาได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจ คำว่าเข้าใจอย่างเดียว อาจารย์บางคนบอกท่านว่าเข้าใจแล้วจบ เข้าใจแล้วจบจริงๆการศึกษาเรียนรู้ ศาสตร์ทางโลกก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเรียนสายตรงวิทย์คณิต หรือสายอาชีพ ช่างโน้นช่างนี้นะครับ เรียนวิศวะ แผนกนั้นแผนกนี้เข้าใจก็จบนะครับ การใช้ชีวิต ใน ครอบครัวของเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเข้าใจกัน สามีภรรยาเข้าใจกันจบชีวิตไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้จบ แตกแยกนะครับ จบปัญหา จบความขัดแย้งจบความวุ่นวาย จบคำว่าที่ไม่เข้าใจกันจะได้เข้าใจนะครับจบ การทำงานร่วมกับเพื่อนใน องค์กรต่างๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเข้าใจกันก็จบ เข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะต้องวางใจเรา คนนั้นขี้โกรธคนนั้นขี้อิจฉาเขาเป็นของเขา คนนั้นขี้โลภ คนนั้นอย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้นะงั้นเขา แต่เราจะทำยังไงให้อยู่กันได้แล้วก็ถึงเราเข้าใจก็มาดูที่ใจเรานะครับดูที่เรา การปฏิบัติกรรมฐานก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่ในสติปัฏฐานสี่คือมันเป็นอย่างไรรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไปจิ้งจ้องต้องตั้งนู่นนี่นั่นอะไรจะมากมายกับการปฏิบัติมันเป็นยังไงรู้มันรู้แบบซื่อๆนะ รู้ตามความเป็นจริงรู้ตามที่มันเป็น ดูลมหายใจเข้าพุทก็รู้ พุทโธพุทโธเข้าพุทออกโธ พองหนอยุบหนอ ได้บ้างไม่ได้บ้างเผลอบ้างรู้ ดูลมหายใจเข้าออกเร็วได้บ้างไม่ได้บ้างเผลอไปบ้าง เผลอไปก็รู้ นะครับ เราต้องมีสติรู้เท่าทันนะครับ ถ้าเรารู้เท่าทัน สิ่งที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเราเนี่ย ใจเราจะไม่ทุกข์นะครับ ที่มันทุกข์เพราะเราไม่ทัน ต่อไปไม่ต้องไปโทษคนอื่นแล้ว ต้องดูที่ใจเรา ที่ไม่ทันที่มันทุกข์เพราะมันไม่ทันกับอารมณ์ ขณะที่เรามองรูป ออกไป ไม่ทัน เดี๋ยวความโลภก็เกิดจากการมองรูปเดี๋ยวความชังก็เกิดจากการมองรูปหรืออภิชฌาก็เกิดโทมนัสก็เกิด แต่ถ้าเราทันมันสักแต่ว่ารูปที่เรามองเห็น การฟังเสียงก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราทันมันจะไม่ทุกข์ ถ้าใครทำอะไรเราทุกข์นะรู้มาโทษเขาเราไม่ทันเอง เราไม่เข้มแข็งเองนะครับเราเผลอสติไป เราขาดสติไปเองนะครับ การดมกลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสต่างๆก็เหมือนกันนะครับพยายามศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะครับ ไม่มีกลไกอะไรสลับซับซ้อนมากมาย ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้น สำหรับการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แต่ถ้าปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปสภาวะสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง บางครั้งกำลังของสติปัญญาเรา ไปวินิจฉัย สภาวะบางอย่างก็ไม่ได้ ต้องมีครูบาอาจารย์ต้องมีกัลยาณมิตร ต้องมีการเรียนการศึกษา เช่นถ้าปฏิบัติ สมาธิไป เจอเรื่องของวิปัสสนูปกิเลส เหตุที่มาขวางเรื่องของการปฏิบัติธรรมไม่ให้ก้าวหน้าเกิด แสงสว่างนั่งเดินนั่งแล้วมีแสงสว่างรัศมีออกจากร่างกาย รู้นั่นรู้นี่ มีเทวดามาอนุโมทนาบุญมีนางฟ้ามาอนุโมทนาบุญเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกฏนะ ถ้าขาดครูบาอาจารย์ขาด การศึกษา บางครั้งเราอาจจะหลงได้นะครับ หรือว่าเกิดสติ โน่นนี่นั่นทันทุกอย่าง แต่ว่าไม่ทันกับกิเลส กิเลสมันหลอกนะครับ เราก็ต้องมีความเย็บคายนะครับเรื่องของการปฏิบัติ เหมือนกับบ้านเรา บ้านกุฏิพระกุฏิเราถ้า ทิ้งไว้นานๆไม่ทำความสะอาดเดี๋ยว แมลงมุมหนูมันไปขี้แมลงสาบมันไปขี้ รกเต็มไปหมด บ้านไม่ทำความสะอาดใจเราก็เหมือนกันนะครับที่บ้านเรือนเราก็เหมือนกัน ทิ้งไว้นานๆไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้ดูแล เดี๋ยวก็เป็นที่อยู่ของแมลงสาบเป็นที่อยู่ของหนูเป็นที่อยู่ของแมลงมุม ดีไม่ดีงูก็เข้าไปอยู่ในบ้าน หรือประมาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับคนทำสวน ไปสร้างสวนไว้ แต่ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้รักษา หญ้ามันก็ขึ้น ศัตรูพืชก็เยอะวัชพืชก็เยอะ แมลงก็ลงกินใบ ต้นพืชต้นกล้าที่เราปลูกไว้ จันใดก็จะนั้นจิตใจเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา ปล่อยปละละเลย ไม่ค่อย มีสติในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ ทุกมากครับทุกมาก เราก็ต้องสร้างภูมิต้านทานให้กับใจเรานะครับ สร้างภูมิต้านทานให้กับใจเราให้มีสติเยอะๆให้มีสมาธิให้มีปัญญารู้เท่ารู้ทันกับ สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรา ความทุกข์มันจะเข้ามาทางนี้แหละทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรา ความทุกข์ไม่ได้มาจากเพราะคนนั้น ไม่ใช่ว่าความทุกข์เพราะคนนี้ ไม่ได้เพราะความทุกข์ที่เกิดเพราะป้าคนนั้นลงคนนี้ทำให้เราทุกข์ทำให้เรานู่นนี่นั่นปัญหาความทุกข์ต่างๆในชีวิตเรา จริงๆคือเราไม่ทันกับอารมณ์ นะครับ แล้วก็เราไม่เข้าใจกับอารมณ์นะครับ อันก็ขอให้ตั้งใจนะครับก็จะได้งดใช้เสียง ให้เราได้มี สมาธิในการเจริญจิตภาวนานะครับฝากไว้อย่างหนึ่งสำหรับ จงจะดูเวทนานะครับเอาให้ได้สักอย่างพระอาจารย์มาวันนี้ก็ดูเวทนา สังเกตดูนะครับอย่าเพิ่งขยับก่อน ลองสังเกตดู ลองเผชิญหน้ากับเขาดู มันคนโบราณบอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันลองสู้กับเขาดูก่อนนะครับลองสู้ดูก่อน คนถ้าจิตคิดที่จะสู้ เหมือนนักมวยที่ขึ้นบนสังเวียนนะ คนสู้นะแพ้ก็ได้นะ เพราะกำลังเราไม่พอกำลัง เราซ้อมไม่พอเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราทานอาหารไม่เพียงพอ นะการต่อสู้มันก็แพ้ได้ เราสู้มันเสมอก็ได้ เสมอก็ได้นะครับ สู้แล้ว ชนะก็ได้ แต่ถ้าใจเราไม่สู้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องชนะ นะครับไม่ต้องพูดว่าเสมอหรือเปล่าก็แพ้อย่างเดียว กิเลสในจิตในใจของเราก็เหมือนกันนะครับ พยายามลองสู้กับเขาสักตั้งลอง เราตามมันมานานแล้วเนาะ พระอาจารย์ก็ตามมันมาตั้งหลายภพหลายชาติแล้วนะครับทำไมตามมันก็เดินทางคนละทางกับกิเลส ตอนนี้ก็บรรลุธรรมไปนานแล้วนะครับมาได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่เราพยายามสู้กับเขานะครับรู้เท่าทันกับเขานะครับ ถ้าเจอเวทนาดูกำหนดไปเลย หรือใจปวดก็ปวดหนอเหน็บก็เหน็บหนอเจ็บก็เจ็บหนอชาก็ชาหนอ ดูที่มันปวดเวทนาที่กาย แต่อย่าเพิ่งขยับหรือมันถ้ามันไม่ไหวมาดูที่ใจดูใจที่มันทุรนทุราย ที่มันทุรนทุรายใจมันกระสับกระส่ายมันจะไม่ไหวเลยดูใจนะ ถ้าเราทำที่ใจเวทนาที่กายมันจะดับไปเลยขนาดนั้น หรือมันจะเบาลงหรือจะดับไปก็มีนะครับ พอทำที่ใจมันเกิดที่กายอีกก็ไปดูที่กายอีกดูที่ใจอีกนะครับ ถ้าเราฝึกได้อย่างนี้ครับ โอกาส ที่จิตจะทุรนทุรายตอนธาตุขันธ์มันแตกนะ มันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะระวังใจกับเวทนาได้ หลวงพ่อชาบอกว่าตายก็ตาย นะครับอย่างนั้นได้จริงๆนะครับมันตายแต่กาย นะครับ มันก็ขอให้เราได้ตั้งใจนะครับ